สวัสดีครับพบกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใส โดยสารส้มนะครับซึ่งเป็นฉบับที่ตีพิมพ์ลงในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้พูดจาถึงเรื่องราวของประเทศมหาอำนาจอย่างจีนอย่างรัสเซียและก็อย่างประเทศ สหรัฐอเมริกา หัวข้อว่าอย่างนี้ครับอย่าเล่นกับไฟอย่าเอาบ้านเมืองไปเป็นเบี้ยให้กับใคร เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นราคาที่ต้องจ่าย สำหรับการต้อนรับประธาน สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอย่างแนนซี่เพโลซีนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะตกเป็นภาระของประชาชนบนเกาะไต้หวันเองนั่นแหละครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็ทำสงครามการค้ากับจีนอยู่ก่อนแล้วชาวไต้หวันจำนวนมากเนี่ยต่างก็สงสัยว่าแล้วทำไมล่ะครับสหรัฐถึงได้เอาคบไฟเนี่ยมาสุมเข้าไปในเชื้อปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างไต้หวันกับจีนด้วยทำไมล่ะครับ สุมเข้าไปจนไฟมันลุกโชนทั้งที่ไต้หวันเนี่ยก็เป็นไต้หวันแบบปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเสียหายชีวิตความเป็นอยู่ก็ อยู่ดีมีสุขแล้วก็มีความปลอดภัย ทำไม มาเกมนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสหรัฐมีแต่ได้แต่ไต้หวันนี่แหละครับมีแต่จ่ายกับจ่ายเท่านั้นเอง ประการที่หนึ่งครับ ปรากฏว่าดารานักแสดงชาวจีนคนดังในสื่อสังคมออนไลน์จีนเนี่ยพร้อมใจกันโพสต์รูปภาพที่มีข้อความเป็นภาษาจีนประกาศเจตจำนงร่วมกันว่าโลกนี้เนี่ย มีเพียงจีนเดียวเท่านั้นนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ โฆษกของเลขาธิการ ยู เอ็น ได้เปิดเผยผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยขอย้ำ ถึงการสนับสนุนหลักการจีนเดียวตามมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามครับ มีประกาศออกมาหลายประกาศหลายประเทศร่วมกันประณามสหรัฐในการยั่วยุครั้งนี้นะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือประเทศรัสเซีย โดยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้ออกแถลงการยืนยันว่าพร้อม ที่จะเคียงข้างกับจีนและรัสเซียจะดำเนินการบนสมมุติฐานที่ว่ามีเพียงจีนเดียวและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงแห่งเดียวที่เป็นตัวแทนของจีนทั้งหมด ด้วยเหตุนี้แหละครับไต้หวันจึงเป็นส่วนหนึ่งของจีนที่แบ่งแยกไม่ได้นี่คือแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียและนี่ก็เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ จีนเป็นประเทศผู้นำเข้าสินค้าจากไต้หวันมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดครับทางการจีนได้สั่งระงับการนำเข้าสินค้าจากไต้หวันหลายรายการด้วยกันนะครับมีทั้งสินค้าเกษตรผลไม้อาหารของขบเคี้ยวไม่ว่าจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวตระกูลส้มปลาดาบเงินแช่เย็นและก็ปลาแมคเคอเรลแช่แข็งอย่างนี้เป็นต้น และนอกจากนี้นะครับจีนยังประกาศหยุดส่งออกทรายธรรมชาติไปยังไต้หวันอีกด้วยโดยที่ทรายธรรมชาติจากจีนเนี่ยถือได้ว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญทีเดียวในการที่จะทำแผ่นซิลิคอนสำหรับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในไต้หวันซึ่งคาดกันนะครับว่ามาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนยังมีอีกครับนี่แหละครับกลายเป็นราคาที่นักธุรกิจราคาที่ลูกจ้างแล้วก็ราคาที่ประชาชนคนไต้หวันเนี่ยต้องจ่ายแลกกับการสำเร็จความใคร่ทางการเมืองระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นี่เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ สำนักข่าวซินหัวของจีนเนี่ยรายงานว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนจะดำเนินการฝึกซ้อมทางทหารครั้งสำคัญหลายจุดในทะเลรอบเกาะไต้หวัน เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันที่สี่สิงหาคมตามเวลาปักกิ่งจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ปักกิ่งวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ แต่ยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับว่าจะกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรบ้างการเดินทางกระทบไหมการคมนาคมขนส่งกระทบไหมแล้วก็อื่นๆเนี่ยจะกระทบหรือไม่อย่างไร นี่เป็นประการที่ห้า ประการที่หกครับโฆษกของสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเนี่ยได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเยือนไต้หวันของ นางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐบางตอนเนี่ย มีการยืนยันชัดเจนนะครับยืนยันว่ายังไงครับบอกว่าอย่างนี้ เมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติสมัยที่ ยี่สิบหก ได้ผ่านมติหมายเลขที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ขับไล่ ผู้แทนของทางการไต้หวันออกไปแล้วก็ฟื้นฟูที่นั่งและสิทธิ โดยชอบด้วยกฎหมายทั้งหมดของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในสหประชาชาติ เมื่อเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จีนกับสหรัฐได้ออกแถลงการร่วมกันเป็นแถลงการว่าโดยการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตโดยทางสหรัฐยอมรับว่ารัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงรัฐบาลเดียวของประเทศจีนและก็รับรองจุดยืนของจีนซึ่งก็คือมีแค่ประเทศจีนเดียวและไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน ปัจจุบันมีประเทศทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประเทศนะครับที่ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีนต่างก็ยอมรับ ยอมรับว่าในโลกนี้เนี่ยมีแค่ประเทศจีนเดียวเท่านั้นแหละครับและไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนจีนด้วยนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยบอกว่าไม่สนับสนุนการแยกตัวเป็นเอกราชของไต้หวันและทำไมล่ะครับทำไมผู้นำสภาของสหรัฐเนี่ยยังจะดันทุลังเดินทางไปเยือนไต้หวันซะให้ได้ทำไม อย่าลืมนะครับว่าปัญหาไต้หวันเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดและก็ละเอียดอ่อนที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเลยทีเดียวนะครับทางสหรัฐเองก็เน้นย้ำหลายครั้งในเรื่องหลักการประเทศจีนเดียวและไม่สนับสนุนการแยกตัวเป็นเอกราชของไต้หวัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยได้โทรศัพท์หารือตามนัดกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐซึ่ง โจไบเดนได้เน้นย้ำว่าการที่ทางสหรัฐยึดถือนโยบายจีนเดียวเนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนและจะไม่เปลี่ยน และทางสหรัฐจะไม่สนับสนุนการแยกตัวเป็นเอกราชของไต้หวัน แต่การที่นางแนนซี่เพโลซีเดินทางไปเยือนไต้หวันเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าทางสหรัฐเนี่ย พูดอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งไม่มีความน่าเชื่อถือและไม่มีสัจธรรม ถูกคนทั่วไปเขาดูถูกกันและทำให้เครดิตความเป็นรัฐของสหรัฐเนี่ยต้องสูญหายไปหมดนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันเนี่ยกำลังเผชิญกับความตึงเครียดและก็ความท้าทายที่รุนแรงรอบใหม่ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ก็คือทางการไต้หวันและก็ฝ่ายสหรัฐนั่นแหละครับที่พยายามจะเปลี่ยนสถานะที่เป็นอยู่อย่างต่อเนื่อง ทางการไต้หวันเองเนี่ยก็อยากจะพึ่งสหรัฐเพื่อแสวงหาเอกราชส่วนทางสหรัฐได้พยายามที่จะใช้ไต้หวันในการควบคุมจีนและหนุนหลังให้กิจกรรมการแบ่งแยกไต้หวันออกจากประเทศจีนเป็นจริงขึ้นมา เพราะฉะนั้นการเดินทางเยือนไต้หวันของแนนซี่เพโลซีจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความมั่นคงและก็เสถียรภาพในภูมิภาคด้วยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเพโลซีเนี่ยเป็นผู้นำของสภาคองเกรสของสหรัฐคนปัจจุบันนี้ นั่นแปลว่าการเดินทางไปไต้หวันอย่างเปิดเผยถือว่าเป็นการกระทำทางการเมืองที่ต้องการยั่วยุ ในการยกระดับการไปมาหาสู่กันอย่างเป็นทางการระหว่างสหรัฐกับไต้หวันและเป็นการสนับสนุนต่อกลุ่มอิทธิพลที่คิดจะแบ่งแยกไต้หวันออกจากประเทศจีน และต้องไม่ลืมนะครับว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่สหรัฐเล่นไพ่ไต้หวันนั้นคือจะใช้ไต้หวันในการควบคุมและก็กดขี่จีน ชะลอการพัฒนาของจีน รักษาสถานะความเป็นเจ้าของตนเองและก็ผลักดันความเป็นอำนาจบาตรใหญ่ซึ่งเป็นการเหยียบย่ำหลักการขั้นพื้นฐานแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็ผลักให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ย เดินหน้าไปสู่การเผชิญหน้าและการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันทำให้สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันทวีความตึงเครียดจนนำไปสู่เหตุการณ์และผล ที่ตามมาอย่างร้ายแรงยิ่งนักซึ่ง จะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงจนกระทั่งภัยพิบัติต่อสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ เพโลซีซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเดินทางไปเยือนไต้หวันของจีนโดยไม่สนใจการคัดค้านอย่างรุนแรงและการแสดงท่าที อย่างจริงจังของฝ่ายจีนซึ่งเป็นการฝ่าฝืนหลักการประเทศจีนเดี่ยว และแถลงการร่วมระหว่างจีนกับสหรัฐทั้งสามฉบับเป็นการฝ่าฝืนอย่างร้ายแรงและเป็นการบ่อนทำลายรากฐานทางการเมืองของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอย่างร้ายแรง นอกจากนี้นะครับยังเป็นการรุกล้ำอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศจีนอย่างร้ายแรงเป็นการบ่อนทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันอย่างร้ายแรงและเป็นการส่งสัญญาณผิดพลาดอย่างร้ายแรงไปยังกลุ่มอิทธิพลที่คิดจะแบ่งแยกไต้หวันออกจากประเทศจีน สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับฝ่ายจีนเองก็คัดค้านและก็ประณาม แล้วก็ได้แสดงท่าทีอย่างจริงจังแล้วก็ประท้วงต่อฝ่ายสหรัฐ รัฐบาลและประชาชน จีนได้ใช้มาตรการที่เด็ดขาดและทรงพลังและก็จะยังคงดำเนินการต่อไปเพื่อ ทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างแน่วแน่ขณะที่ทางสหรัฐและกลุ่มอิทธิพลที่คิดจะแบ่งแยกไต้หวันออกจากประเทศจีนก็ต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาทั้งหมดด้วยเช่นกัน จีนก็เลยออกมาเรียกร้องนะครับให้ทางสหรัฐเนี่ยยุติการเล่นไพ่ไต้หวันเพื่อใช้ไต้หวันในการควบคุมจีนให้หยุดซะแล้วก็ยุติการแทรกแซงกิจการของไต้หวันและกิจการภายในประเทศของจีนและยุติการสนับสนุนกลุ่มอิทธิพลที่คิดจะแบ่งแยกไต้หวันออกจากประเทศจีนในทุกๆรูปแบบ ยุติการพูดอย่างทำอย่างเกี่ยวกับปัญหาของไต้หวันแล้วก็ยุติการบิดเบือนทำลายหลักการประเทศจีนเดียวยึดมั่นในหลักการจีนเดียวและแถลงการร่วมระหว่างจีนกับสหรัฐทั้งสามฉบับนี่คือประการที่หก ประการที่เจ็ดครับ การตอบโต้โดยฝ่ายจีนเพิ่งจะเริ่มนะครับและยังไม่รู้ว่าจะรุนแรงขนาดไหนแต่ว่าที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็คือภาระต้นทุนทั้งหลายเนี่ยจะไปตกกับไต้หวันเองโดยที่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย สำหรับท่าทีของประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ควรจะใช้เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์การดำเนินนโยบายการต่างประเทศที่จะไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอย่างที่ผ่านมานี่แหละครับคือสิ่งที่ถูกต้องและก็เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาประเทศไทยไปเป็นเบี้ยเดินหมากการเมืองของใครทั้งสิ้นแหละครับ